ตัวนี้เป็นมากิต้านะครับ เป็นแรบบิท ที่เอามาเปลี่ยนก็เดิมของมันไม่มีลานดึงมานะครับ ก็มาเปลี่ยนใส่ของโรบินนะครับ ตัวนี้เป็นโรบินญี่ปุ่นแท้นะครับ แล้วก็ใส่ถังใหม่คาบูมิคุนินะครับ กองปั๊มน้ำเสื้อลูกดีนะครับตัวนี้ฟังเสียง มีคลิปเสื้อลูกนะครับตัวนี้ สภาพชุดสีนี่ไม่สวยนะ ชุดสีมีซีดบ้างอะไรบ้างนะแต่เครื่องแน่นดีนะครับ รับประกันเลยเครื่อง สภาพสวยๆนะครับ ภายในสวยนะ ภายนอกไม่สวยขี้เหร่ เนี่ยมันซีดมามากนะครับ ถังมาเทศนะครับคาบูมิคุเนะ เดี๋ยวใต้สั่งใหม่ครับมาวางก่อน มันเป็นไม้นะครับ มันก็เลยจะก้องแก้งก้องแข้งก็เลยวางไว้บน พรม ใครสนใจ